ในวันที่หนึ่ง ก็ไปทำสังฆทานมาแล้ว นะเออ ทำสังฆทานกันมาแล้ว เอาเข้ามาก็ถามกันได้เลยจัดมาหมูเด้ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตน นะเข้ามากันได้เร็ว เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะปลาปลาป้าปุปลาปุไก่อะ กุ๊กไก่อะป้า ป้ากุ๊กไก่ว่าไงสวัสดีทุกท่านนะเข้ามากันแล้วก็ กดแชร์กันออกไปแล้วก็ตั้งคำถามกันได้เร็วเจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์จัดหมูเด้งมาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขอบคุณมากสำหรับหัวใจส้ม ขอบคุณมากสำหรับดอกกุหลาบจัดเข้ามากันได้ นะตาตาเริ่มแก่แล้วนะถ้าใส่พอใส่แว่นมันก็เห็นชัดขึ้นเนาะ <laughs> ไม่งั้นก็นั่งหยีตายอยู่อย่างนั้นอ่ะขอบคุณมาก นะ อะไรอ๋อสวัสดีปีใหม่เหรอหัวใจ หัวใจหนึ่งเหรอสวัสดีขอบคุณมากเลยเออ หนูนาซื้อหวยไว้สี่เก้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูกัน ก็น่าจะได้เงินอยู่นะไพ่สามเหรียญ นะ น่าจะได้เงินอยู่ นะเจ้านะหนูนานะ ไพ่ขึ้นขอบคุณมากสำหรับหัวใจนะหนึ่งเหรียญ สวัสดีทุกท่านนะครับนะเข้ามากันได้ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์หนูนาสี่สิบหกเดี๋ยวดูให้หนูนาสี่สิบหก ได้เงินนะหนูนานะไอ้แฟนคบอยู่เขารักห่วงไหมเดี๋ยวดูให้ไพ่บอกเขาก็รักเรานี่ นะ คุณไอ้เขาก็รักคุณนี่ เนี่ยไพ่ก็บอกว่ารัก ซื้อหวยแกรนสี่สามไว้ไพ่บอกว่าไม่ได้เงินนะหวยแกรนสี่สามนะหนูนา เขาก็รักคุณนี่นะ นะคุณไอซ์เอาว่าเข้ามากัน อ้อการเงิน จัดมา หนึ่งหัวใจส้ม นะการเงิน นะอ่ะมาเข้ามากันได้เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ตาลายๆบอกไม่ถูก แต่เห็นชัดขึ้นแต่ตามันลายๆมันรู้สึกว่าตามันลายๆนะเอาเข้ามากัน